ครับวันนี้วันที่แปดสิงหาคมสองห้าหกห้าครับ เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ ฝนก็โปรยปลาย ทำท่าว่าจะตก ครับ ครับขณะนี้เวลา สิบสี่จุดสามสี่ นะครับ ของวันที่ แปด สิงหาคมครับ นะก่อนหน้าโปรยปลายลงมาทำท่าจะตกไม่ตกครับมาตก ตอนนี้ครับเริ่ม นะ เริ่มแรงขึ้นครับ ก่อนหน้าก็โปรยปลายมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ไม่แรง นะครับโปรยปลายสัก สิบนาทีนะครับ แล้วก็หยุดไปนะครับตอนนี้ ดูแล้วว่าจะแรงอยู่ครับ จากข่าวพยากรณ์อากาศ นะครับวันนี้แหละบุรีรัมย์นะบุรีรัมย์นั้นมี มีโปรแกรมกับเขาด้วยนะครับ ก็ จะอัปเดตไปเรื่อยๆครับมาดูว่าจะตกแรงไหมก็มาเป็นละลอกครับจวดจวดมานะเป็นครั้งๆอยู่ นะยังไม่เสมอ นะครับ ฝนยังไม่นิ่งไม่เสมอครับ ดูเมฆก็ ยังคลุมไม่หมดนะครับทางด้านทิศตะวันออกก็ ยังมีท้องฟ้า นะครับดูเมฆแล้วคลุมยังไม่หมดครับ จะนานหรือไม่นานก็คอยดูกันต่อครับ ส่วน ลมก็ สงบครับไม่เท่าไหร่ครับ นิดหน่อย ทำท่าว่าจะหยุดอีกแล้วครับ เมฆลอยไปตะวันออกครับดูเมฆแล้วลอยช้าๆไปทางด้านทิศตะวันออก ลอยเคลื่อนตัวช้าๆไปทางด้านทิศตะวันออก เมฆก็จะประมาณเมื่อวานนะครับเป็นเมฆ เมฆต่ำอยู่ นะครับค่อยเคลื่อนตัว ไปทางด้านทิศตะวันออก การเคลื่อนตัวของเมฆแล้วก็จะเคลื่อนไปช้าๆนะครับ ครับยังไงก็ จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับว่า จะตกต่ออีกไหมนะครับ ครับเวลา สิบห้าจุดศูนย์ห้า ก็ได้โปรยปลายลงมาอีกครั้งครับ ก็ ไม่ได้แรงอะไรแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับ หลังจาก ที่หยุดไป สักพักหนึ่ง ก็เริ่มโปรยปลายลงมาอีก ดูเมฆก็ดูท่า จะบางลงนะครับปกคลุมอยู่แต่บาง นะ ฝูงนกก็เริ่ม ออกหากินมาในลักษณะนี้มันน่าจะ น่าจะหยุดนะครับ ไอ้นก อะไรเนี่ย นะครับ ออก ออกกินแมงแล้ว นะครับ ก็ไม่แน่ครับเริ่มแรง นิดๆแล้วครับเริ่มเริ่มความแรงเริ่มขึ้นมานิดนึง ยังไงก็จะอัปเดตต่อไปเรื่อยๆนะครับ